โอ้โห ปี สองพันยี่สิบหก นี่ใครที่กำลังจะเลือกลำโพงบลูทูธสักตัวหนึ่งเนี่ย ผมว่าอาจจะมีปวดหัวกันบ้างนะครับ คือตัวเลือกมันเยอะมาก เยอะซะจนงงไปหมดเลย จากที่เคยเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ตอนนี้กลายเป็นเรื่องที่ท้าทายขึ้นมาซะแล้ว ว่าเอ๊ะ แล้วตัวไหนกันแน่ที่จะใช่สำหรับเรา
วันนี้เราจะมาลุยเรื่องนี้กันครับ จะพาไปดูตั้งแต่ภาพรวมตลาดเลยว่าลำโพงแต่ละแบบมันเหมาะกับใครบ้าง แล้วก็จะจับคู่เด็ดมาชนกันให้ดูจะๆไปเลย ฟังเสียงคนใช้จริงด้วย และตอนท้ายสุดเนี่ยจะมีไกด์ง่าย ๆ ให้เลยว่าจะเลือกลำโพงที่ใช่ได้ยังไง เอาเลยครับ มาเริ่มกันเลย คือต้องยอมรับเลยนะว่าปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยลำโพงบลูทูธมันเก่งขึ้นเยอะมากจริง ไม่ว่าจะเสียงดีขึ้น ทนขึ้น แบตก็อึดขึ้น โอ้โห ดีไปหมดเลย แต่ไอความดีนี่แหละครับ ที่มันมาพร้อมกับความปวดหัว ก็คือตัวเลือกมันเยอะแบบ เยอะจริง ๆ ครับ คำถามก็เลยวนกลับมาที่เดิม แล้วในดงลำโพงทั้งหมดเนี่ย ตัวไหนล่ะ ที่มันจะเป็นตัวที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ นี่แหละครับ ประเด็นหลักที่เราจะมาเคลียร์กันวันนี้ วิธีแก้ปัญหานี้ที่ง่ายที่สุดเลยนะ คือเราต้องมองจากไลฟ์สไตล์ของเราเป็นหลักครับ เพราะลำโพงแต่ละตัวเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้เหมาะกับคนแต่ละแบบ การใช้งานแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเรามาลองจัดระเบียบความวุ่นวายนี้กันหน่อยดีกว่า ลองแบ่งประเภทลำโพงง่ายๆ ตามการใช้งานกันดูครับ
เริ่มกันที่สายแรกเลย สายปาร์ตี้ ใครเป็นสายนี้ต้องแบบนี้เลยครับ ลำโพงที่เสียงต้องดังไว้ก่อน เบสต้องตึบๆ อย่างเจ้า Soundcore Rave ทรี เอส ตัวนี้เนี่ย โอ้โห มีทั้งคาราโอเกะ มีทั้งไฟ อาร์ จี บี วิบวับ คือเปิดปุ๊บตั้งวงได้ปั๊บเลยครับ มาต่อกันที่อีกสาย สายดีไซน์ อันนี้คือซื้อลำโพงเหมือนซื้องานศิลปะเลยครับ ดูอย่าง Harman Kardon Soundstick สี่ นี่สิครับ สวยมาก คือเสียงก็ดีนะ แต่ความสวยเนี่ยโดดเด่นมาเลย วางไว้บนโต๊ะทำงานหรือในห้องนั่งเล่นนี่ คือเป็นของแต่งบ้านชิ้นหนึ่งได้เลย แล้วก็ขาดไม่ได้เลย สายลุย สาย adventure ลำโพงของคนกลุ่มนี้ต้องถึกต้องทนเป็นพิเศษครับ อย่าง บี แอนด์ โอ Beosound Explore ตัวนี้เลย บอดี้เป็นอลูมิเนียม กันน้ำ กันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด คือโยนใส่กระเป๋าไปแคมปิ้ง ไปเดินป่า ลุยได้เต็มที่เลยครับ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันในหมวดที่ผมว่าเดือดที่สุดแล้วตอนนี้ นั่นก็คือตลาดลำโพงพรีเมียมแบบพกพาได้ครับ เป็นจุดที่แบบดีไซน์ก็ต้องสวย เสียงก็ต้องเทพ คือต้องได้ทั้งสองอย่าง
แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ เราจะจับมวยคู่เอกมาชนกันให้ดูเลยครับ จากแบรนด์ระดับตำนานอย่าง Bang Olufsen
คู่ชกของเราในวันนี้ก็คือ Beosound เอ หนึ่ง ปะทะกับ Beosound Explore ครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวแทนของลำโพงที่เกิดมาเพื่อเป้าหมายคนละขั้วกันเลย ทางซ้ายนี่คือ Beosound เอ หนึ่ง Gen สาม นะครับ ตัวนี้เกิดมาเพื่อเสียง เสียงต้องมาก่อน ส่วนทางขวาคือ Beosound Explore พระเอกสายลุยของเราที่เกิดมาเพื่อความถึก ความทนทานโดยเฉพาะเลย พอดูสเปคเทียบกันในตารางนี่ชัดเลยครับ เอ หนึ่ง เนี่ยเขาชูเรื่องคุณภาพเสียงเป็นหลัก ส่วน Explore นี่คือความทนทานและการพกพามาเป็นอันดับหนึ่งเลย แบตเตอรี่ Explore อึดกว่านิดหน่อยนะ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง ส่วน เอ หนึ่ง ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งก็เยอะทั้งคู่แหละ แต่ที่เจ๋งคือกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด เหมือนกันทั้ง สอง ตัวเลยครับ จุดขายจริง ๆ ของ เอ หนึ่ง คือวูฟเฟอร์ที่เขาเคลมว่าใหญ่สุดในคลาสแล้ว ส่วน Explore ก็แน่นอนบอดี้อลูมิเนียมสุดแกร่งของเขา
แล้วนี่แหละครับ หัวใจของเรื่องเลยคือเรื่องเสียง เอ วัน นี่เบสจะมาแบบทุ้ม ลึก ฟังแล้วเต็มอิ่มมาก รายละเอียดเสียงใส ๆ ก็ยังอยู่ครบนะ แถมมี aptX Adaptive มาให้ด้วย คือฟังเพลงจริงจังได้เลย ส่วน Explore เนี่ย เสียงเขาจะออกแนว สามร้อยหกสิบ องศา คือกระจายรอบทิศทาง คมชัด ฟังสบาย ๆ นอกบ้าน แต่ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเบสน้อยกว่า เอ วัน แบบรู้สึกได้เลย
ไอตัวเลข ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยแหละครับ คือไม้เด็ดของ Explore เลยนะ คือมันหมายความว่าเราสามารถพกมันไปเที่ยวไปตั้งแคมป์สุดสัปดาห์ได้แบบสบายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดเลย เนี่ยแหละที่ทำให้มันเป็นคู่หูของสายลุยตัวจริง แต่สเปคบนกระดาษมันก็เรื่องหนึ่งนะ สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ แล้วพอไปอยู่ในมือคนใช้จริง ๆ ล่ะ เขาว่ายังไงกันบ้าง มีคนหนึ่งใน Reddit ชื่อ Matt Venture เขาพูดมาชัดๆ เลยครับว่า ถ้าพูดเรื่องเสียงนะ เอ หนึ่ง ชนะขาด โอ้โห อันนี้คือตอกย้ำจุดแข็งของ เอ หนึ่ง แบบชัดเจนสุด เหมือนในภาพนี้เลยครับ คือคอนเซปต์ของ เอ วัน มันคือการที่เราสามารถเอาเสียงดีๆ แบบพรีเมียมเนี่ยไปกับเราได้ทุกที่จริง ๆ ไม่ว่าจะทำอะไรชิวๆในชีวิตประจำวัน
แต่ในทางกลับกัน คนเดิมนี่แหละครับ เขาก็พูดถึง Explore แบบตรงๆ เหมือนกันว่า Explore นี่เบสแทบไม่มีเลย ปรับในแอปก็ช่วยได้นิดหน่อย แต่มันก็ยังจำกัดอยู่ดีอ่าเห็นไหมครับ มันคือการแลกเปลี่ยน
แล้วก็มีอีกความเห็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก จากคุณ Michael underscore Thompson underscore เก้าร้อย เขาบอกว่ายอมรับเลยว่าดีไซน์ของ Explore มันสวยกว่า น่าใช้กว่า แต่ถ้าให้แนะนำนะ ก็ยังเลือก เอ วัน อยู่ดี โห อันนี้คือสะท้อนให้เห็นภาพเลยว่าบางทีเราก็ต้องเลือกระหว่างดีไซน์ที่ชอบกับเสียงที่ใช่
เอาละครับ หลังจากเห็นข้อมูลเทียบกันจะจะฟังเสียงคนใช้จริงกันไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่สุด แล้วเราจะตัดสินใจเลือกยังไงดี ผมมีกรอบความคิดง่าย ๆ มาให้ครับ
คือประเด็นมันไม่ใช่การหาลำโพงที่ดีที่สุดในโลกหรอกครับ แต่มันคือการหาว่าเรายอมแลกอะไรเพื่ออะไร และการแลกเปลี่ยนแบบไหนที่มันใช่กับไลฟ์สไตล์ของเรามากที่สุด
ลองถามตัวเองด้วยคำถามพวกนี้ดูครับ หนึ่ง. เรื่องเสียง เราเป็นสายเบสหนัก หรือแค่ฟังเคลียร์ๆก็พอ สอง. ความทนทาน ต้องถึกขนาดไหน เอาไปลุยหนักๆ หรือเปล่า สาม. แบตเตอรี่กะว่าใช้แค่ไม่กี่ชั่วโมง หรือต้องอยู่ได้ข้ามวันข้ามคืน สี่. ดีไซน์และการพกพา จะเอาไปวางโชว์ หรือจะโยนใส่กระเป๋าเป็นหลัก และสุดท้าย ฟีเจอร์เสริมอื่นๆ อย่างเช่น Speakerphone เนี่ย ได้ใช้ไหม
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดก็คือ
ลองนึกภาพวันแห่งการฟังเพลงที่ perfect ของตัวเองดูครับ ในภาพนั้นเสียงเพลงมันเป็นแบบไหน ถ้าตอบคำถามนี้ได้ ผมว่าลำโพงที่ใช่ตัวนั้น มันก็รออยู่ไม่ไกลแล้วล่ะครับ